ไม่ได้ไม่ได้หลบไม่ได้ แก
พี่ชิดแบตอยู่นี่นะครับ
ครับผมเออเดี๋ยวชาร์จแบตกัน
มันเป็นสิเหรอครับ เอฟ ซี เพิ่นอุตส่าห์
What?
เล็กน้อยๆนะ
เพิ่นอุตส่าห์วางไว้ให้
สี่เหลี่ยม
สร้างเพิ่นกับบ่สร้าง
สี่เหลี่ยมน้อย
แล้วบันไดเพิ่นก็
ที่เหลี่ยมเอ็ดทิศก็มาอยู่
ขาเพิ่นก็สั่นเพิ่นเอาหยังห้องบันไดฮู้บ่ครับ
ปูนปูน
ปูนกาวกับกระเบื้องแต่เพิ่นเพิ่นเอาปูนกาวมาเป็นบันไดขึ้น
เอาใส่ละแบตอ่ะ ผมก็ไม่เห็นว่ะ
นี่เด้อยู่ข้างหลังพี่แม่มึงข้านนางนี่แม่
แล้วเอามาไปนี่ได้ถึง
เอ้า โอ้เพิ่นใส่ข้านนางตัวนี้เหมือนบ่มีเนาะ โอ
ถ้าได้ใส่กลางยกมาน่ะ
้ มื้อนั้นเพิ่นบ่มีเด้ครับมื้อนั้นน่ะเพิ่นหัวแต่ใส่พูน่ะ โอ้คือโชคดีแต่คือบ่เห็นบาดของกลางเลยเนาะ เนาะจังบ่แอน ครับต้นไม้เพิ่นก็ลงแล้วเด้ครับ เอฟ ซี
อ้าว
เอ้า ต้นไม้ข่อย ข่อยนึกว่าต้นไม้ข่อยมันลงมาเลย เดี๋ยว ผ้าใบผมจะเอาออก ผ้าใบจะออกนะครับทำการสาดยื่นออกมา
กูได้
ประมาณสัก
กันได้
สัก หนึ่งเมตรนะครับ
มาหาเลียนแบบกับเพื่อนเพิ่นได้ยังอยากเฮ็ดน้ำ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดผักบุกลงมา
เพื่อนเพิ่นติดแอร์กับติดแอร์นะเพิ่น
เขาก็เฮ็ดผักบุกลงมาคือกันกับเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอา
แม่
มากลางเนาะบัดนี้เนาะ
แตกใส่ เขาก็ใส่กับเพิ่น
ดีนะเพิ่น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 บ่มีระเบียงคือเงื่อนเฮา
แต่ว่า แต่ว่า เฮ็ดจังซี่เพิ่นเพิ่นบิดเบี้ยวข่อยบ่ได้เอาตามเพิ่น
เอ๊ะยิงเลย ชิดชิด
นั่งครับ
ชิดชิด
ครับชิดแล้วครับ
เพิ่นว่าได้ซ่อมได้ครับ
เออ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอิ้นให้ยัง เอิ้นให้ยังผู้ใดเอิ้นเมื่อกี้
ยังว่า
โอ้
เด็กตัวนั้นบ่ได้รับแบบปานใด
บอกมาเปลี่ยนน้อยพี่ชิด อันนี้อันนี้มันจะเหลื่อมหน่อยครับพี่มันต้องเข้ามาไซส์
เอาได้ยินว่าชิดชิดบ่น่ะ
เอาดัน
ครับ
เออมีมินแน่น้อย
โอ้ยโดนเสาก็นอนหนึ่งเสา
ไปยังไม่ได้ทอด
เออเจ้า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  เจ้าสิมานอนลงไปแดง
ข่อยนอนแล้วเสื้อผ้าข่อยก็หอบมาแล้วแม่
เจ้าสิมานอน เจ้าสิมานอนล่องแอร์วะเจ้า
อะ
คอยขออาบน้ำ
ว่าข่อยสิ ข่อยสิเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดแอร์จากห้องเฮียนเจ้ามาใส่เฮียนข่อย
เอาอีแม่
อันอัน
อีแม่อันกลางมันนี่
อันอัน
อันอิหยัง
คอยขออาบน้ำไปแล้วหมดแรงนะ
บัว อาบน้ำเฮียนข่อย
แย่งตายค้อนเถอะเนาะ
เฮียนข่อยมีปั๊มน้ำแล้วปักบัวแล้วแต่น้ำอุ่นเข้ามาในติดเพิ่นสิอาบเฮียนข่อยข่อยสิล็อกกุญแจไว้ข่อยสิเอาไฟไปรอเฮียนข่อยไว้
ทุบ
นี่เจ้าเห็นบอกข้านมัน
ทุบ
ไปไปว่าที่แบบนอนหลับอยู่บ่ ซี่ก็หัวเสียงเพิ่นแปดหลอด ป้าครับป้าเพิ่นนั่งอยู่ข้างหลังเพิ่นป้าบอกว่าโอ้เสียงแอซิดแรง
เขียงเกียดตรงนั้นน่ะ
เย็นลม
ได้ยกหลังๆยกไก่ใช่เนาะ
ระเบียง ระเบียงทางระเบียงกับทางนี้ลอย
ไทย
นั่งร้านนี่แม่ยกกายเหมือนไปที่เด่น
จับไปเด้อ เอาเอาเอา
เอาไฟมาเลย
โอ้เอา
สว่างเป็นไฟโซลาร์เซลล์
ได้การ
ยกขึ้นไปเนี่ย
พยายามไม่ใช้ไฟ
รายการยังได้ผิดยิงบ่ได้นี่
เอา
ทุกเอื้อมเลยก็ได้
โอ้โห
โอ้ เอาตูดไปไหน
เจ้าอย่าปิดไปพี่ชัย
ถอยหลัง
พี่ชัย
ถอยหลังถอยหลังคนยิงทั้งแล้ว
ปิดแล้วบ่ พอละพอละพอละปิดแล้วเลย
บางวันโอ้ยมันจะเอาขึ้นเล็กเนาะจะเอาขึ้นปูนเนาะ
ลองเอา
ห้องจะได้เอาลงพื้นก็แล้วยังว่าหัวกี้นี่นะ
มันเปิดได้อยู่
ลงพื้นดินเสมอดินเหมือนได้อยู่
หายเบิดทุกคลิปแต่เฮ็ดมาหั่น
หายเบิด ย้อนหลังย้อนหลังก็บ่ได้แล้ว
ที่มาได้แล้ว
ตอนตอนที่เขาบ้านในปิดไล่ได้คนเบิ่งไปประมาณห้าร้อยนี่ล่ะ
ได้บ่ได้
ถ้าพ่อปิดไล่ได้คนเบิ่งไปเงิน
เออดีมาก ได้บ่ได้แล้วนะ
ฮะ
ว่าตอนตอนได้เงินนี่คนเบิ่งน้อยพอตอนบ่ได้เงินคนเบิ่งหลาย
จังลาฮะเขา
ถอดใจหนีกลับบ้านสองช่องแล้วนะโกโก้ไลท์กลับบ้านแล้วกับพี่กับตันไปนครพนมแล้ว
เอาเหรอกลับบ้านถอดใจกลับบ้านกันแล้วแล้วกันกันเลยหรือ
โกโก้ไลท์จะไปงานบ้าน
เขาเก้าเขาไปถ่ายรูปอยู่แล้ว
แต่ว่ากัปตันจะไปพักก่อน
กัปตันก็โดนแล้ว
เรียบร้อย
เอ้า
ทางตั้งทางใดหัวนะ ทางตั้งทางใดทางตั้ง
มีเรื่องทางตั้งทางขวางทางขวาง
ทางตกตั้งอะไรทางตั้งเลย ทางขวางก็พี่ทางขวางนะ ฮะ บานเดียวหรือสองบาน
ไปนั่นดิพี่ มาไว้ให้ช่าง
คน
ที่ตัดเหล็ก
คนที่ช้ำใจที่สุดคือไผ
ที่ตัดเล็ก
อีหยังเอาหยังคิดเอาหยัง
ล่องเลยล่องล่องเลย
อุตส่าห์โทรมา อุตส่าห์โทรมา
ว่างไหนก่อน
ว่าจะได้ยอดวิวแน่
จ้าเอ็มเป็นยังไง เป็นยังไงครับ ได้ไปจ้าเอ็มมันก็ได้เบิดมือเลยล่ะ จ้าเอ็มยังได้อยู่
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายย้อนหลัง
แล้วก็สิได้แต่ผู้เดียวแล้วแล้วมือนี่
ครับว่ายังไงครับ
ผู้อื่นเขาบ่ลงคลิปกันแล้วดิ
พี่ชัยก็โดนหรอก
อ่าโดนแล้วครับว่าอะไรบ้างครับ
สร้างไว้ใจก็ได้ครับ
เฮ้ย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 
เบอร์เบอร์ที่ไปโชว์ที่นู่นใช่ไหมครับ
คลิปมือคลิปปล่อยมือนี่ขึ้นสุดๆเลยโอ้ยแต่ละคลิป
โอ้
เดี๋ยวเขาจะย้อนหลังให้เรา
เขาไม่ให้ได้เปิดมันสิย้อนหลังอยู่ดี
เปิดแล้วอันหาคลิปมันเศร้า
อันนี้เปิดทางได้ได้เลยเปิดได้แล้ว
แมนมันไหนเครื่องมือนึงตอนบ่ายมันหาย
ตอนตอนตอนเครื่องมือมันก็ได้หาเรา
กระนาย
เมื่อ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 ตอนนั้น
กระนาย
เอามาลักอีกแล้ว
เออ
นี่ยังมาอยู่สามมือมาอยู่สามมือกาแฟข่อยเบิดมือละกล่องมือละ
ผมคอยผมคอยมีพี่พี่สาขาสองอยู่ด้วยติดต่อสอบถามสั่งได้ครับ
เอาเมื่อลักก็ข่อยดี
ก็ ใส่ข้างหลังบานหนึ่งให้มันรับแบบนี้
เจ้ากินอะไรผมเคยกิน อยู่นู่น
ได้ออกแบบ
ผมขั้นไปเอาลงหมดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาลงไปใส่ไปเอาตอนแรก
เราออกแบบเองไงนี่ก็ประหลาด
เข้าเข้าที่ท่ายดิ
ไปเลยครับ
เพราะว่าจะเอามาตั้งไว้เหมือนแค่ชิ้นเลยแต่ว่าเราจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์สายลุง
อย่าไปหาทางมัน
มันบัง
ขี้ดื้อ
สี่เมตร
ก็จะเฮ็ดบังเฮือนนั่นล่ะ
มันบางงามบางนี่มันงามมันนี่เข้าหักออก เสืออีก
เนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
เนาะ
โตแล้วมันจะเป็นพุ่ม
แมนอันนี้มันเป็นพุ่มไอ้นี่มันเป็นพุ่มแต่อันนี้มันเตะออกแล้วต้องหักออกไปเลย
เอาผัวเจ้าหนีเถอะไปจะถึงมาอยากกับต้นไม้ข่อย
มันมองงามมันต้องขึ้นมันขึ้นสีเอองามอยู่
ไม่ไงม่อน เอาผัวเจ้าหนีไปมาอยากกับต้นไม้
คนนี้ผัวไหม
เออ
เฮ็ดไปครัวกับพ่อใหญ่
นี่ก็ได้แล้วกองตามก็ได้
ไม่จบหรอ
มันเล็กหนาอะไรอย่างเงี้ยตาม
ฮะ
พูนี่พออยู่
กองตามได้
ไปหาเงินกับบ่ได้ซุมื้อนี่เบิดมื้อเลยเหรอมื้อนี้ บ่ได้เงินเข้าบ้านเลย
ไอ้ซีดยาเบา
น้อยกว่า
อะไรก่อน
เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
น้อยกว่าน้อยกว่าหนาเสา
รู้ทั่วทั่วโลกแล้ว
ผมมีเงินเข้าบ้านแล้วมื้อนี้
เปิดทาง
คือปกติมื้อละสองร้อย สามร้อยก็ยังดีนะมื้อนี้บ่มีเงินเข้าบ้านเลย
เจ้าอย่าเบาเด้อเจ้าไปยืมเงินไผบ่ได้เด้อ
ยืมเงินไผบ่ได้เลยช่วง
เออ
ทางเดียวใส่ข้างหลัง
ยืมได้ยืมได้
หัวหน้ายืมเงินแน่
ข่อยบ่ให้ข่อยบ่ให้ยืมแล้วจะเอาอยู่ใส่ขึ้นข่อยแหม่ อิหยังสิไอ้นี่ เออ
บ่บ่บ่มีรักประกันวะ
ไม่รับประกันให้เลย
ได้ก็บ่มีบัดนี้
ไม่ใช่ออนมาขอยืมแน่
รายได้ก็บ่มี
ตาจริงจังเนอะ
แล้วจะตายจริงจังเลยไม่ใช่แล้วหายข่อยนี่ไม่ใช่อันนี้นะ
เอาเล็กมาน่ะ
ไอ้ซี มือใดจะไปเทียบกับข่อยจะเมา
เกะกะเรา
เมา
ของมันน่ะ
เจ้าละโตดี
เกะกะก็ออกแม่ยิงมาได้ยิงทะแยงมันเจ้าก็
ข่อยไปบ่มีไรซีข่อยบ่มีหยัง
นี่บวช
บ่มีดอก
มายืมแน่ เงินนะ
ข่อยก็ยังทุบออมสินอยู่ไหม
ได้อีบ่
ผัวข่อยกลับไปว่าออมสินหายไปไสโอ้ยข่อยทุบตัว
โอ้ กระดูกมันได้อีบ่นี่ลองดู
เออนี่นะ
แม่นอยู่ว่า
แมนแมนยิงเลย
ครึ่งแผ่น
ป้าป้าจะปลูกน้ำแล้ววันนี้บ้าน
ห่วงรอดละเพื่อน มันห่อนไหม
บ้านไทยบ้านจะปลูกบ้านอะไร
เอาแม่ก็ได้
คนบ่ให้ปลูกนี่
แม่ก็ได้
เจ้าไป เพิ่นบอกแล้วเพิ่นเป็นให้
เจ้าอยู่ที่เถียงได้กันนาย
จอดเป็นว่า
บ่เออจะจอดนี่ล่ะ
เออ
แอร์นี่ แอร์สองเครื่องเป่าฮ้อนเบิ่นๆแล้วก็เจ้า
พี่ก็จะได้อยู่ใกล้
พี่บ้าพี่บ่
สิห่อนจังไหนดูนี่
พี่บ้าพี่บ่มันติด
อากาศปลอดโปร่งป่านนี้สิมาห่อนอยู่
ต้องโทษเจ้าก่อนเจ้าเป่าแอร์ใส่เฮี้ยนข่อยข่อยนอนบ่ได้ข่อยต้องเอาแอร์มาใส่ ประเดี๋ยวข่อยสิแก้คือข่อยต้องเป่าแอร์ข่อยแอร์เจ้า
ปวดโค้เนาะเจ้าเนาะโค้ใหญ่ ระวังอย่างงัวเด้อ
เอายกยกยก
เออเออเจ๊แมนบ่แมนเออ
เอายกก่อนก่อนถ้าเอาไปยังค่ำมาดิ เอาคือพากันขยันเกินเถอะเดี๋ยวนี้
เอาดินี่ยกกัน
ยังพอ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 เกินเนาะพากันเกินขนาดเนาะ แผ่นแผ่นก็มาตั้งรอแล้วดู
เออค่อยใหญ่
คนงานยิ่งน้อยอยู่
จะถูกหวย
ยิงทีหลังอะไรเรานะอะไรนะ ยิงทีหลังอะไร
เข้าเข้า
นายกมาแผ่นทีหลัง
ยกไปพี่
ที่ห่อมันหันไปทางนั้นก็เลยเอาให้เข้า
เข้าใจแล้ว
อะไรก็ยาดอกครับที่ตรงไหนก็ยามันเนาะ เข้ามา
แหลกเข้าหยิบไปใส่เสา
เขาหามาสร้างดอก
เจ้าแม่
เดี๋ยวไปยึด
มันได้เป็น
และข่อยข่อยซื้อมาเด้อ ข่อยซื้อมาอีหลีข่อยสร้างก็จะติดเอา
พอใจแล้วพอใจ
ยังไง
รับมาเด้อเสาเสาเสามันอยู่ตรงนี้
ผ้าเพลือ
ข่อยจำไฟกับเพื่อนข่อยก็ได้เอาแล้วเขาติดไปหา
เจ้านะ
ประเด็นคือปฏิบัตินะ สมควรเลย เป็นจังซี่นะถ้าจะเป็นขึ้นอยู่ เป็นก็เป็นซี่
ที่อันว่าอย่างนี้คือมันถ้าดึงทุกหลังข่อยเลยบ่ได้ดึงนะ ว่าเดี๋ยวพอมันจะดึงของพี่แอนจะดึงของเจ้าอยู่ข่อยเลยเฮ็ดย้อนไปคือ
ดึงมันจบดอกค่อยค่อยต้องเป็นตัวดึง
เออ
ตัวค่อย
ใช่
ไม่ได้ดอกนู้นมาเอาเตา
แม่งก็จะเฮ็ดอันนี้ให้ เฮ็ดเดียวอันนี้กัน
โอ้เมนหนึ่ง
กูได้ต้นแตก
โล
น็อตโต๊ะใส่หัว
เอาอีกแล้ว
ถูกหัวถูกตาไม่รู้มีไหน
เฮ็ดดู
ปากโคนทำไมไม่
เมฆแล้ว
เป็นก้อนโม
เจ้าก่อนหมูแล้ว
ป้า
เปิดได้แล้ววะ
บ่ได้
เคยเคยเคยถามแม่เป็นยังเขาคือว่าตอนตีหนึ่งสองสี่สาม
มันก็สิจะมันขึ้นเขาอะล่ะ จะมาเว้นเฮาอเมริกามันจะมันขึ้นในตอนนี้นะเนี่ยมันกำลังเศร้าแล้วถ้าบัดนี้มึงขึ้นขึ้นนี่แล้วมันสิเปิดให้
อย่างลุง เป็นยังไงปากกาแนมขึ้นเลย
เอาช่องนี้ไม่เป็นไร
อ่า ไก่สั่ง ยังงงกลายเป็นคนเห่าเลยนะ อ๋อมันเป็นเฮียบ่ได้บ่น็อตนี่นะ อ๋อหอจักจ้างพุ่นน่ะ นี่ยังไปใต้เมื่อกี้นี่ มองนี่นะ นี่เฮียกระลากมันเมื่อกี้นี่
ลองระบาดมันนี่
เอ้ย
เงินกันได้นอนแล้วเนี่ย
วันนี้ก็นอนได้แล้ว
นอนเว้นเลยนอนเว้น นอนเว้นนอนเว้น
อันเอาให้พอบ่เอาเนาะ
ใส่
บ้านของหอย บ้านหอยเมีย
ไม่ไว้จะรู้สึก จะรู้สึก
ขย่านเจ้ารับมาต้มกิน ไว้ใจว่าไร
แล้วผมจะไปปิ้งแล้ว
เทพื้นก็สูงกว่าเงื่อนก็สูงกว่า
ไม่โล่งแล้วเลยนะคะ
เจ้าไปเบิ้งระเบียงหลังบ้านก่อนหรอ
ก็ไข่ไข่ถุงทองไว้ให้ด้วยท่าน
ที่ผมดูรูปไปนะครับดูห้องน้ำ
จะไปรุมตุ้มเวงอยู่แถวนั้นเลย
คันคันคันเลื่อนไปเต็มแล้วว่าคู่สารนอน
ปะเปใช่ปะปะเปเอาเกียงมาไหนมาปุ๊บเดี๋ยวนี้ เกียงอยู่หลังบ้านคุณเอาเขานะ
ทำครัวให้มันใหญ่ แป้งนวดยัง ซาลาเปาซาลาเปาหนึ่งเลย
เล็กกลางนี่แล้ว เอ๊ะก็ใส่เล็กเนี่ย
ไปทำให้หลายกินหลายเลยจะบอกให้
เออก็ยิ่งมันภาพมันน่ะมันกระแบงครึ่งนึงครึ่งครึ่งแล้วใต้เล็ก ใต้มองเห็นบ่
เจ้าเฮ็ด ไป
กาด้วยระยะสายตาเอาความแม่นไปเป็นที่พึ่ง
ทำเรียกทุกคนให้ลูกไปซื้อขายคลิปมาโหลดคลิป ไปเฮ็ดของไปเรียก
ตอนนี้กล้องสองเลยนี่ ก็ตำหนากล้องสองแต่มันตั้งได้องศาก็ต้องถือ
ไม่ไม่ใช่ท้ายทางนู้นนะท้ายเฉพาะสิบเอ็ดนะแค่นั้นนะไม่ใช่ท้ายไปนู่นนะไม่
โอ้สิบห้าบ่